สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่าหรือว่า เอฟ ซี ใหม่นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้นะคะก็มีแนวทางฮานอยสูตรวัดใจ ห้า คู่เน้นนะคะ มัดรวมสี่นอย ฮานอยเฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะคะ ของวันที่ ยี่สิบแปด เดือน เก้า สองห้าหกสี่ มาแบ่งปันจ้าก่อนจะไปรับชมแนวทางของวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ เรามาดูผลของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันก่อนค่ะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ แอดให้วิ่งรูด ห้า สอง สี่ นะคะ ห้าคู่เน้นที่แอดวางให้ก็จะมี หก สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ หก สี่ นะคะ ฮานอยเฉพาะกิจนะคะ ออก ศูนย์ เจ็ด สาม กับ ศูนย์ หก ค่ะเข้าชุดเด่นนะคะ เจ็ดศูนย์หก นะคะ แล้วก็ชุดรอง สาม ค่ะ ส่วนตัวเจาะหลุดนะคะ เพื่อนๆจ๋า แอดให้ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง นะคะ ออก เจ็ดสาม น่าเสียดายมากค่ะ เพื่อนๆจ๋า ส่วน ศูนย์หก ก็ให้ เก้าศูนย์ นะคะ ศูนย์สอง ออก ศูนย์หก ค่ะ ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะพิเศษออก สามห้าหนึ่ง กับ สามหนึ่ง นะคะ สามห้าหนึ่ง เข้าชุดเด่น ห้า นะคะ หนึ่ง ชุดรองค่ะ ส่วนวิ่งรูดนะคะ เข้าวิ่งรูด ห้า นะคะ ส่วนตัวเจาะหลุดนะคะ เพื่อนๆจ๋า แอดให้ ห้าเจ็ด หนึ่งห้า โอ้ เข้าค่ะ เพื่อนๆจ๋า เข้า หนึ่งห้า นะคะ เพิ่งเห็นนะคะ เพื่อนๆจ๋า เข้า หนึ่งห้า นะคะ ตัวกลับจ้า เข้าชุดกันนะคะ เพื่อนๆจ๋า ล่าง สามหนึ่ง สามหนึ่ง นี้ หลุดนะคะ สามหนึ่ง หลุดค่ะ ให้ หนึ่งสอง ออก สามหนึ่ง น่าเสียดายมากนะคะ เพื่อนๆจ๋า ผิดแต้มเดียวเนาะ ส่วนรอบปกตินะคะ ออก ศูนย์หนึ่งหนึ่ง กับ สองเก้า ศูนย์หนึ่งหนึ่ง เข้าชุดเด่น ศูนย์ นะคะ ส่วนตัวเจาะหลุดค่ะ ล่าง สองเก้า สองเก้า นี่เข้าชุดวิ่งรูดนะคะ สอง ค่ะ ถ้าใครวิ่งรูดก็น่าจะได้อยู่นะคะ ส่วนตัวเจาะหลุดนะคะ เข้าเฉพาะวิ่งรูดค่ะ ส่วนรอบ วี ไอ พี นะคะ ออก หกหนึ่งห้า หกหนึ่งห้า ก็เข้าอีกนะคะ เพื่อนๆจ๋า หนึ่งห้า ชุดกันตรงๆนะคะ มาสองรอบนะคะ รอบพิเศษกับรอบ วี ไอ พี นะคะ หนึ่งห้า ตรงๆจ้า แล้วก็เข้าวิ่งรูดนะคะ ล่าง เจ็ดสี่ เข้าวิ่งรูดสี่นะคะ ส่วนตัวเจาะหลุดค่ะ แอดให้เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนะคะ ออกเจ็ดสี่ สรุปแล้วนะคะ เมื่อวานเข้าสองคู่นะคะเพื่อนๆจ๋าเข้าสองรอบค่ะ พิเศษเข้าห้าหนึ่งนะคะ ชุดกันค่ะ แล้วก็รอบ วี ไอ พี นะคะ เข้าหนึ่งห้านะคะ ชุดกันค่ะ ส่วนสายวิ่งสายรูดนะคะ ให้ห้าก็เข้ารอบพิเศษนะคะ พิเศษบนนะคะห้าหนึ่งเนาะ ส่วนสองเข้ารอบปกตินะคะสองเก้าค่ะ ส่วนสี่นะคะ เข้ารอบ วี ไอ พี นะคะเจ็ดสี่นะคะ สายวิ่งสายรูดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางของวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ คลิปนี้ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดค่ะ แนวทางตัวเลขก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ปรับปนกันไปจ้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังทุกครั้งนะคะ เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำค่ะ มาตามต่อของวันที่ ยี่สิบแปด กันเลยจ้า แนวทางฮานอยสูตรวัดใจ ห้า คู่เน้นนะคะ สี่นอยของวันที่ ยี่สิบแปด เดือนเก้า สองห้าหกสี่ นะคะ ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ชอบค่อยตามค่ะ ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ แนวทางตัวเลขมาจากการคำนวณนะคะ อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เพื่อนๆจ๋าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังทุกครั้งนะคะ วันนี้นะคะแอดจะให้ตัวเด่นนะคะ ก็จะมีสอง เจ็ด เก้า สี่นะคะ เลขธูปวันนี้แอดจุดแนวทางฮานอยนะคะ เพื่อนๆจ๋าสวยมากเลยค่ะ ใครที่ยังไม่ชมก็ไปให้กำลังใจย้อนหลังได้นะคะ ส่วนตัวรองนะคะ ก็จะมีหนึ่ง ห้า แปดนะคะ สายวิ่งสายรูดนะคะ วันนี้แอดให้ที่ เจ็ด เก้า สองนะคะ สามารถนำไปวิ่งไปรูดได้เลยค่ะ ถ้าใครไม่ชอบ เจ็ด เก้า สอง ก็ลองนำเอาตัวเด่นตัวอื่น หรือว่าตัวรองนะคะ ไปวิ่งไปรูดไปจับใส่ตัวที่ตัวเองชื่นชอบได้นะคะ ส่วนตัวเน้นห้าคู่นะคะ วันนี้แอดชอบ เจ็ดนะคะเพื่อนๆจ๋าก็จะมี เจ็ดหนึ่งค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ เจ็ดห้า เจ็ดสาม ถ้าใครไม่ชอบเจ็ดก็ลองเอาเก้าหรือว่าสองนะคะ ไปวิ่งไปรูดไปจับใส่ตัวที่ตัวเองชื่นชอบนะคะ และก็จะมี ห้าหนึ่ง ตอนนี้บ่ายโมงค่ะเพื่อนๆจ๋าสมุทรสาครฝนตกหนักมากค่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้เนาะ อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ เดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อนนะคะ ห้าสามนะคะ เน้นห้าคู่นะคะ ก็จะมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดสาม ห้าหนึ่ง และก็ห้าสามนะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี เก้าห้า สองเก้า เก้าสาม เมื่อวานก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ที่มีโชคมีลาภในแนวทาง หวยลาวพัฒนาด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋า สูตรหวยลาวของแอดแตกทุกทุกสูตรเลยนะคะ ใครที่ยังไม่ชมก็ไปให้กำลังใจย้อนหลังได้นะคะ ส่วนเลขธูปนะคะ แอดให้ ตอนแรกให้สามเก้าเก้านะคะ แอดก็ให้กลับหัวเนาะ เก้ากับหกตัวเดียวกันนะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ ส่วนชุดกันที่แอดเน้นนะคะ ก็จะมีเก้าห้านะคะ สองเก้า แปดศูนย์ สองหนึ่งนะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับจ้า ชอบค่อยตามนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกันทุกคนนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยได้ทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยจ้า ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ